สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับทุกคนครับ ในวันนี้ผมเข้ามายังในป่ากันอีกแล้วนะครับ ผมได้ยินข่าวจากลุงชัยนะลุงชัยบอกว่าตอนเนี้ย เจ้าเปียกนะครับ ตอนนี้แบบกลายเป็นทาสของพวกศิษย์อาจารย์โผนหรือว่าพวกอาจารย์โผนไปแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าเปียกเนี่ยเจอเราตอนเนี้ยเจ้าเปียกจะทำร้ายเราทันทีเลย นะครับจะไม่เหมือนเจ้าเปียกคนเดิมที่มาเรียกเราป๊าป๊าอะไรอย่างนี้แล้ว นะครับน้องแบบ จะทำร้ายเราแล้วเราแล้วนะครับทุกคนนะตอนเนี้ย ใช่นะครับ คือผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวคิดว่าจะมาตามหาดูน้องหน่อยแล้วก็ผมมีเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับจะลองเอาเข้าปากดูนะครับเผื่อถอน ถอนคำสาปอะไรได้นะครับนะ แล้ววันนี้เข้ามาในป่าคนเดียวนะลุงชัยก็ ติดธุระนะครับนะติดธุระทางเมืองของเขาตอนนี้เขาก็กลับกลับเข้าไปในเมืองละไปทำธุระของแกนะครับไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางเข้าไปกันเลยดีกว่านะครับ อ่าลุงชัยบอกว่าเจ้าเปียกจะอยู่ แถวแถวป่าผืนนู่นนะครับนะจะอยู่โซนนู้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางไป นี่นะทุกคน ผืนป่าก็จะประมาณนี้นะ นี่ ป่าแถบนี้นะอย่างที่ผมบอกนะครับ อ่า แต่ละจุดนะครับ จะคล้ายคลึงกันมาก อืม เสร็จครับ เดี๋ยวลองหาวิธีแก้ดูนะทุกคน ว่าเจ้าเปียกเนี่ย เป็นได้น้องก็ต้องมีวิธีแก้ได้นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ น่าจะอยู่ด้านหน้านะถ้าผมจำไม่ผิดลุงชัยบอกผมแล้วไว้แล้วนะครับ โอ้ ไผ่หนามนะครับกออย่างเบิ้มเลยนะ ดูกอดิทุกคน กอโคตรเบิ้มอ่ะ เจอเจอใครไม่รู้นะครับทุกคนเดี๋ยวนะ ใส่เสื้อสีแดงนะครับ ตัวเล็กๆนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เจอไหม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  เพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบดูก่อนนะครับ ไม่คิดว่าจะเจอไวขนาดนี้นะ ลุงชัยบอกว่ามัน ลุงชัยบอกว่าน้องกลายเป็นทาสพวกไอ้โผนไปแล้วนะครับ ลมกันโชกแรงมากแล้วฟังเสียง ฟังเสียงเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วไง ไม่ได้นะทุกคน ผมต้องใจแข็งสู้นะครับ ไปไหนแล้ว เหมือนเหมือนเจ้าเปียกอยู่นะทุกคน ผมว่าน่าจะใช่เจ้าเปียกนะ ชุดนี้ผมจำได้เลย ผมเคยให้น้องใส่ นะ หายแล้ว เดินไวมาก ป่าที่นี่ค่อนข้างลึกนะครับทุกคน ป่าลึกนะครับ ไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะ หายวับไปเลย เอ้า ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วทุกคน หายไปเลย เฮ้ย เปียก
มึงมาแล้วเหรอ
ใจเย็นๆ นี่ปลาเอง ใช่เปียกหรือเปล่า ฮะ ใช่เปียกไหม อันนี้อันนี้ใช่เปียกหรือเปล่า
กูไม่ใช่ไอ้เปียก
เอาดี รูปร่างเป็นเปียกเลยนะเนี่ย เปียกเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
เฮ้ย
ป๊าป๊ามาหาเปียกหน่อย
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
ป๊าป๊า
เอาดิเฮ้ย
เปียกเอง
กูว่ามึงไม่ใช่เปียกละ
ป๊าป๊า
เดี๋ยวให้ทุกคน มันมันถือมีด
ป๊าไปไหน
ถือมีดมาด้วย
มาหาเปียกก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวมึงใครวะ
ป๊าป๊า
มึงใช่เปียกเหรอ
เปียกเอง
มันไม่ใช่เปียกแน่นอนแหละนะครับ
ป๊าป๊า
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆ
อามึง
มึงใจเย็นๆก่อนมึงคุยกับกูก่อน นี่ป๋าเองเปียกตั้งสติลูก เดี๋ยวเปียกตั้งสติก่อนนี่ป๋าเอง ป๋ามาช่วยเปียกแล้ว
ป๊าป๊าจะทำอะไรเปียก
เฮ้ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาคุยกันก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆเปียก ตั้งสติเปียกลูก ตั้งสติตั้งสติก่อนตั้งสติ
ป๊าป๊า
ตั้งสตินี่ป๋าเองเปียกลองคิดดีๆนะ ตอนนี้มันกำลังใช้งานเปียกอยู่ เปียกอย่าไปหลงกลพวกมันนะ เดี๋ยวเองตั้งสติก่อน เข้าใจไหม ตั้งสติตั้งสติให้มั่น พวกมันพวกมันหลอกใช้เปียกอยู่เนี่ยตอนเนี้ย เปียกรู้ตัวหรือเปล่า ใจเย็นๆใจเย็นๆวางมีดลง วางมีดลงก่อนวางมีดลงก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ย ใจเย็นๆดิวะ ป้าป๋ามาช่วยนะเนี่ย ฮะ ใจเย็นๆซิ ค่อยค่อยๆคุยกัน
ป๊าป๊าจะไปไหน
ไม่ใช่เปียกคนเดิมละนะครับทุกคน เอ็งเอ็งยืนนิ่งๆก่อนได้ไหมคุยคุยกับป๊าป๊าก่อน ป๊าป๊ามาดีนะเนี่ย
จะทิ้งไม่แล้ว
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เปียกนั่งลงก่อนเปียกนั่งลงก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆคุยกันก่อน คุยกับป๊าก่อนป๊ามาช่วยป๊ามาป๊ามาช่วยนะไม่ได้มา ไม่ได้จะมาหาเรื่องเปียกหรือว่าอะไรนะ ตอนนี้เปียกกำลังโดนหลอกใช้อยู่นะ เดี๋ยวนั่งนิ่งๆก่อน ตั้งสตินะ เอ็งรู้เปล่าตอนนี้เอ็งกำลังโดนหลอกใช้อยู่อะ เดี๋ยวคุยคุยกับป๊าป๊าให้รู้เรื่องก่อนนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าไปเชื่ออย่าไปหลงกลพวกมัน เข้าใจไหม
นะป๊าป๊า
เป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่าป๊าป๊าไม่เจอนานเลย สบายดีไหม
สวัสดี
นี่ป๊าป๊าเองเองลองตั้งสติ แล้วก็ลองนึกถึงป๊าป๊าดู
ค่ะ
ใจเย็นๆนะ
ค่ะ
ป๊าขอ ไหนไหน เปียกขอดู ป๊าขอดูหน้าเปียกหน่อย เปิดเปิดใบหน้าออกมาดูหน่อยได้ไหม ได้หรือเปล่า
ไม่ได้
ใจเย็นๆนะนั่งก่อนนั่งก่อน ตั้งสตินะ ตั้งสติให้มั่นเลย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ เนี่ยป๊าป๊ามาช่วยแล้ว เป็นไงบ้างอยู่ที่นี่สบายดีหรือเปล่า ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร เฮ้ย เหี้ยเป็นไรวะ เฮ้ย ไอ้ทัด เออ เออ เออ
หยุด
เออ
หยุด
อย่าเปียก
อาตมาขอบิณฑบาตได้ไหม มึงเป็นใคร อาตมาขอบิณฑบาตได้ไหม
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยใครวะ เนี่ย อ่า อ่า ไม่ใช่เจ้าเปียกทุกคนโอ้โห เกือบโดนเสียบแล้วไหมล่ะ
ไอ้หนุ่ม
ครับท่าน
เอ็ง
ท่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
เอ็งรู้บ้างไหม
ขอบคุณครับท่านขอบคุณมาก
ถ้าข้าไม่มาทางนี้ เจ้าคงโดนเสียไปแล้ว
ครับผมเข้าใจอยู่เมื่อกี้ผมเกือบไม่รอดแล้วขอบคุณท่านมากเลย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว มันเป็นเพราะอะไรอะท่านทำไมถึงน้องเขากลายเป็นแบบนี้
โอ้มันเป็นเพราะไสยเวทนั่นแหละ
เป็นเพราะคุณใส่เหรอ
ใช่
โอ้โหทุกคน
น่าสงสารไอ้หนุ่มนั่นเหมือนกันนะ
เจ็บคอมากทุกคนเมื่อกี้ ขยับไม่ได้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมขยับไม่ได้เลย ไม่รู้จะเอาวิชานี้มาจากไหนนะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นพวกไอ้โผนเนี่ยแหละ ทำขุนใส่ใส่น้อง
หรอกนะ
เปียกนะครับ
เอ็งฟังอาตมาสิ ลูกเจ้าเนี่ย ไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว
แล้วสามารถกลับกลับมากลับมากลายเป็นคนเดิมได้ไหมครับ
ไอ้คำอ่ะมันก็กลับมาได้ แต่ว่า เจ้าก็ต้องหาว่านเนี่ยเพื่อมารักษาลูกเจ้า
แล้วผมจะจะไปหาจากไหนอะครับท่าน
ว่านเนี่ยมันอยู่ในป่าลึกอะดิ ข้าก็ไม่รู้ว่ามันอยู่แถบไหน ต้องให้พวกพรานเนี่ยเข้าไปหาเอง
งั้นผมขอบคุณท่านมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรลุง
เดี๋ยวผมรีบกลับแล้วครับท่าน ขอบคุณมากครับ
ข้าเนี่ยขอบิณฑบาตไป
ครับขอบคุณมากครับท่าน
ข้าไปก่อน
บุญบุญคุณครั้งนี้ผมจะไม่ลืมท่านเลยครับ เจ็บคอทุกคน โอ้โห เมื่อกี้มันเล่นแบบเข้ามาบีบคอดื้อๆเลยอ่ะ ผมผมจะบอกว่าผมขยับไม่ได้เลยนะ เมื่อกี้ตามตรงเลย ผมขยับและผมขยับสุดแรงละ ขยับไม่ได้จริงๆนะครับ ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ
โชคดี
ขอบคุณมากอีกครั้งครับ
โชคดีลุง
ครับท่าน เกือบไม่รอด นะ เมื่อกี้มัน เหมือนเหมือนแบบ ท้าทาย องค์พระนะครับ แล้วอยู่ๆเนี่ย วิ่งกระเจิงเลยนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ท่านเดินกลับไปแล้วนะครับ ผมก็ต้องเดินกลับทางนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยว ให้ท่านกลับทางนั้นผมก็ต้องกลับทางนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นทางกลับของผมนะครับถามว่าอีกไกลไหมเอาเรื่องเลยแหละนะครับ โอ้ ผมไม่คิดผมไม่คิดเลยนะว่าเจ้าเปียกเนี่ย จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ แบบผมไม่คิดว่าจะมีวิชาอะไรอย่างนี้ด้วยไง ผมมาแบบ ถามว่าประมาทไหมก็ประมาทอยู่แหละนะครับ แต่ทำไงได้ทุกคนผมผมอยากจะช่วยน้องนะครับ นะ น้องแทบจะเป็นลูกผมแล้วนะครับผมอยากจะช่วยมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะช่วยยังไงแล้วนะครับ ถ้าผมช่วยยังไงได้ผมก็จะช่วยนะแต่ว่าเนี่ยมันต้องบอกว่ายังไงมันสุดความสามารถของผมไปแล้วนะครับเมื่อกี้ คือยังไงอ่ะ พนมมือปุ๊บแล้วแบบผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมพยายามนะครับขยับตัว แบบเต็มที่แล้วนะครับสุดความสามารถของผมไปแล้ว แต่ผมขยับยังไงก็ขยับไม่ได้ ทุกคนว่าแปลกไหมผมว่ามันแปลกมากเลยนะ อ่าทุกคน เดี๋ยวต้องรีบเดินทางกลับกันนะครับ เดี๋ยวหาวิธีใหม่ดู หาโชคร้ายมากรอบนี้ ไปไปก่อนทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน นี่เป็นทางกลับบ้านผม ผม ปิดคลิปไปแล้วนะครับกำลังจะกลับผมแปลกใจนะครับ ตอนผมมากองไฟกองนี้ยังไม่มีใครก่อเลย นะ กลับมาแล้วแบบเจอใครไม่รู้ก่อไฟเอาไว้นะครับนี่มันยังใหม่ๆสดๆเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางกลับผมนะครับ นี่ทางเรียบเลยนะครับ นี่แต่ไม่รู้ว่าใครเขาก่อไว้นะครับ ดูดิ ใหม่ๆสดๆเลย โคตรแปลกนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นพวกพวกไอ้โผนนะครับมันมารวมตัวกัน นะครับ นี่ เหมือนมันมันนั่งวางแผนกันตรงเนี้ย แล้วดูที่นะครับตรงนี้ มีรอยทงรอยเท้าด้วยตรงนี้ นี่นี่ มีรอยเท้าเต็มเลยนะครับนี่ มันมันเหมือนมันมันนั่งวางแผนกันนะ นี่กลมเลยรอบรอบนี่เลยทุกคนดู นี่ รอยเท้าไม่เหมือนกันด้วยไงนี่ อันนี้น่าจะเป็นรองเท้าแตะนะครับ เจอไหมมันมันเป็นลายอยู่ นี่ ไม่ทันละนะครับเดี๋ยวต้องรีบรีบไปก่อนนะครับ โคตรอันตรายเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูกัน นะครับทุกคนนะครับว่าผมจะแก้ไขยังไงนะครับครั้งนี้ นะคิดมากจริงๆครับ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วไปทุกคน